เพราะฉะนั้นผมถามเอลไทยว่านี่คือรูป นี่คือ skill การวาดรูปของคุณครับ
너무 잘하셨대요.
ยินดีด้วยนะครับเฉลยนิดนึงนั่นคือแครอทนะครับ
축 하드립니 다.
แครอทนะครับน้องผู้โชคดีก็ได้รูปไปนะครับผมเอาละครับผู้แพ้จริงๆแล้วรู้อยู่แล้วแต่คีบไม่ขึ้นเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ตะเกียบนะฮะโอเคตอนนี้ทีมไหนนำอยู่เนี่ยโอ้ทีมนี้นำตลอดเลยอะลืมบอกคุณแม่ไปว่าใส่ชุดนักเรียนก่อนผู้ชายไม่ดีนะครับอ่ะคู่ต่อไปเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้วเฮ้ยจะไปไหนแล้วพร้อมคุณกยูดูโจทย์ครับ
준비되 셨으면 다음 거 봐주시고.
คุณกยูเห็นรูปปุ๊บทำอย่างนี้ครับความรู้สึกที่คุณกยูบอกคือมันยากมากที่จะวาดคุณแจยองบอกคุณกยูว่าสามารถระบายสีได้นะครับ
색칠도 하셔도 된대요.
ครับผมเพราะว่าเข้าใจว่าด้วยด้วยอุปกรณ์เราแล้วจริงๆที่คุณกยูเขาวาดภาพเหมือนเลยนะครับโอ้ยรู้กันแล้วเหรอโอ้โหรูปนี้คุณกยูวาดดีอีกแล้วอะ
너무 잘 그리셨대요, 이번 그림도.
ยังไงยังไง
정말 계속 떨어뜨리고 계시고.
ครับตอบวันนี้หรือเปล่าตอบวันนี้เปล่าอ่ะให้โอกาสเขาตอบหน่อยจะตอบอะไรอะเธอเธอจะตอบอะไรอะเธอพยายามหาเหรอมันมีอย่างละอันเท่านั้นแหละเธอเธอเอาอันอื่นสิไม่แน่ขยูอาจจะวาดพริกก็ได้นะแต่มันอาจจะเป็นพริกบวมระยะสุดท้ายเธอลองดูสิเธอลองตอบหน่อยคิวขอร้องและคำตอบที่ถูกต้องระหว่างพริกกับอะไรเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
저 분이 벌 뭐예요?
ไข่ม่วงบ้าเลยล่ะอันไหนคือถูกต้องครับระหว่างมะเขือม่วงกับพริกครับ
어떤 게 맞나요?
อ่าม่วงครับ
ม่วงโอ้จะยังบอกคยูนิดนึงครับว่ารูปนี้เขาว่าสวยมาก
진짜 잘 그리셨대요, 이번 그림.
저희 엄마가 미술을 하시거든요.
เมื่อกี้บอกแล้วค่ะว่าคุณแม่เป็นคุณครูสอนวาดรูป
บอกบอกพยูว่าอยากเขียนคำว่าม่วงเป็นไหม
ม่วง 어떻게 쓰는지 배우고 싶으시죠?
네.
อ่า
อยากค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมให้ใจยองสอน
제가 가르쳐 드릴게요. 이렇게 쓰는 거예요.
นี่คือการเขียนภาษาไทยครั้งแรกของพยูครับคุณผู้ชมครับพี่ๆสื่อมวลชนครับนี่คือครั้งแรกกับการเขียนภาษาไทยโอ้ม่วงโอเคโอเคคู่สุดท้ายคู่สุดท้าย
마지막입니다.